สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถตัวนี้นะครับจะเป็นหนึ่งล้อนะครับที่เข้าใหม่นะครับจากทางร้านเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อของ Innova ตัวใหม่นะครับตัว Minor Change นะครับตัวนี้จะเป็นขอบ สิบหก นิ้วนะครับล้อจะเป็นโทนสีดำเงาแล้วนะครับถ้าอยากได้ล้อขอบ สิบหก นะครับสภาพดีนะครับลายใหม่ๆราคาไม่แพงแนะนำตัวนี้นะ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้ นะครับเพราะว่าบางทีลูกค้าไปเจอล้อโทนแบบนี้จะชอบนะครับเพราะว่าล้อที่เป็นสีทึบๆบางทีก็ดูโบราณไปแล้ว นะครับล้อตัวนี้เรา turn มาทั้งชุดเลยนะครับจากรถคุณลูกค้าที่มาเปลี่ยนเป็นขอบ สิบเจ็ด ผมจำได้นะครับคุณพี่ผู้หญิง นะครับถอดออกนะครับเอาขอบ สิบเจ็ด ใส่ถอดตัวนี้ออกมาผม turn มาทั้งชุดเลยล้อและยาง นะครับตัวนี้นะครับจะอยู่กับยาง Bridgestone Ecopia นะครับ อี พี หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ อี พี หนึ่งห้าศูนย์ นะลูกค้าหลายท่านนะครับบางทีถามหายาง Bridgestone Ecopia เนี่ยก็ยังคิดว่าหนึ่งห้าศูนย์เนี่ยเขายังผลิตอีกเหรอเนี่ยครับติดมาเลยป้ายแดง นะครับสเปคสองศูนย์ห้า หกห้า สิบหก นะครับสเปคยางตรงรุ่นของเขาเดี๋ยวเรามาดูดอกยางก่อน นะครับดอกยางเห็นไหมครับตัวนี้ตุ่มลางๆเลยนะครับถ้ามองดีๆนะครับตุ่มยางมันจะลางๆนะครับนี่นะครับตรงนี้นะตรงที่มือผมชี้อยู่นะครับอ่าตุ่มยางมันยังมีอยู่นะครับลางๆเห็นไหมครับไล่ขึ้นไปเห็นไหมครับตุ่มยางยังมีให้เห็นนะ นะครับพวกนี้เป็นยางป้ายแดงนะครับวิ่งมาไม่เยอะแล้วถอดทั้งล้อเลย ล้อตัวนี้นะครับ เวลาเป็นล้อของพวกอินโนวาพวกนี้เนี่ยถ้าดูนะครับถ้าเป็นล้อแท้นะครับวิธีการดูเหมือนกัน นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์โลโก้โตโยต้าเหมือนกัน นะครับต้องมีนะล้อตัวนี้ผลิตที่อินโดนีเซียนะครับ Made in Indonesia นะครับเป็นขอบ สิบหก กว้าง หก นิ้วนะครับผมว่ากำลังดีนะไม่กว้างเกินไปนะครับก็เรียกได้ว่าใส่แล้วก็ใช้งานได้ไม่หนักรถ นะครับแนะนำนะนะครับอินโนวาส่วนใหญ่ที่ผมเจอคุณลูกค้านะครับมักจะถอดขอบ สิบห้า สิบหก แล้วไปใส่ สิบเจ็ด สิบแปด แต่อินโนวามันออกมันเป็นรถกึ่งแวน นะครับมันนั่งได้เต็มคันประมาณหกที่นั่งนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักมันก็เยอะอยู่นะเวลานั่งไปเพราะไปกึ่งแวนนะครับรถครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมแนะนำใส่ สิบหก นั่งสบาย นะครับเลือกลายสวยๆก็พอ นะครับตัวนี้เป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าใช้ใส่กับอินโนวารุ่นเก่าได้ นะครับทุกรุ่นเลยเชื่อไหมครับเวลารถรุ่นก่อนเนี่ยนะ มาเปลี่ยนล้อเป็นรุ่นใหม่เนี่ยรถมันดูสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะนะเอาไปล้างไปเคลือบสีหน่อยว่าโอ้ดูใหม่แล้ว นะครับเหมือนเดิมนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะนะครับร้านอยู่ พระรามสอง นะครับบางขุนเทียนอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดนะครับหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อมาได้ นะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ